คลิปนี้นะผมก็จะพาสมาชิกนะมาขัดโคมไฟหน้านะครับนี่ของ Civic fd นะ มันดูเหลืองๆเลยนะครับเนี่ย อุปกรณ์นะหลักๆนะผมก็จะใช้กระดาษทรายนะเบอร์พันห้านะครับแล้วก็ตามด้วย สองพัน นะแล้วก็มีสเปรย์เคลือบนะหนึ่งกระป๋องนะ ตรงนี้หมดไปประมาณเจ็ดสิบห้าบาทนะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะมาขัดกระดาษทรายนะขัดน้ำนะครับเนี่ยมารอชมกันนะว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับในงบแค่เจ็ดสิบห้าบาทนะนี่ เหลืองๆนะครับ อ่า มีรอยซ่อมด้วยนะเดี๋ยวมารอดูกันครับว่าเจ็ดสิบห้าบาทจะทำได้ประมาณไหนนะโอเคไปลุยกันครับผม ผมก็จะเริ่มขัดน้ำนะครับขัด เบอร์พันห้าก่อนนะครับก็ขัดไปเรื่อยๆครับขัดจนกว่าคราบเหลืองเขาจะออกนะ พอเราเริ่มขัดนะคราบเหลืองก็เริ่มไหลแล้วนะครับเนี่ย ขัดไปเรื่อยๆครับผมขัดจนกว่าเราจะพอใจนะจนคิดว่ามันสะอาดนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นนะผมก็จะเริ่มตามไปด้วยเบอร์ สองพัน นะครับ ก็ สองพัน นี่เป็นเบอร์เก็บงานนะครับเป็น ขัดรอบสุดท้ายแล้วนะ ขัดไปล้างไปนะมันก็จะเริ่มใสๆนะครับเนี่ยมันก็จะเริ่มเห็นความใสขึ้นมาทันทีนะ ขัดไปเรื่อยๆครับขัดจนกว่าเราจะพอใจนะขัดจนคราบเหลืองเขาไม่มีแล้วนะ เห็นไหมครับก็เริ่มใสขึ้นมาแล้วนะโอเคจัดไป ตอนนี้นะเราก็ขัดกระดาษทรายนะขัดน้ำนะครับเบอร์พันห้านะครับขัดจนเราพอใจเลยจนมันใสนะจนคราบเหลืองมันออกนะครับแล้วก็เก็บงานด้วยกระดาษทรายเบอร์ สองพัน นะครับนี่ ก็จะเริ่มใสขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวเรารอให้แห้งครับแล้วเราก็จะพ่นสเปรย์เคลือบผิวนะ อ่าโอเคเดี๋ยวรอตากแห้งแป๊บหนึ่งนะก็เดี๋ยวมาพ่นสเปรย์กันนะครับ อ่ะตอนนี้เราก็ กำลังเอามาตากแดดนะให้มันแห้งเร็วๆนะครับ อ่ะ ก่อนพ่นก็จะขุ่นๆแบบนี้นะ อ่าเดี๋ยวรอแห้งครับ หลังจากที่เรานะครับ ตากให้แห้งแล้วนะก็อย่าลืมเช็ดทำความสะอาดฝุ่นนะให้มันสะอาดนะครับก็แล้วก็จะพ่นแลกเกอร์เคลือบเงานะครับเนี่ยของผมใช้ยี่ห้อนี้นะอ่ะ มาลุยกันเลยครับ อ่า จะเริ่มเงาแล้วนะครับ อันนี้ก็ รอให้มันแห้งก่อนนะ อ่าก็พ่นประมาณสักสามรอบนะ อย่าพ่นหลายรอบนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้มัน ขุ่นได้นะ แล้วก็จะเหลืองไวนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้นะก็เดี๋ยวรอรอบที่สองครับ ลุยรอบสองกันครับ ก็เดี๋ยวเรามา <coughs> ก็เดี๋ยวเรามาเคลือบนะครับ รอบที่สามกันนะ รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เคลือบเสร็จเรียบร้อยนะครับสามรอบนะนี่ ก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับนี่ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะ <laughs> อันนี้มีรอยรอยซ่อมนะเห็นชัดเลยนะครับรอยเขาใส่กาวข้างในนะมันก็เลยเป็นอ่า ไม่ใสตรงนี้นะมา มา อ่า ก็ ประมาณนี้ครับนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับในเพจ Facebook นะครับช่องทาง YouTube และ TikTok นะ Honda DIY นะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ ที่สามารถทำเองได้ที่บ้านนะในงบแค่เจ็ดสิบห้าบาทนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณหกเดือนหรือหนึ่งปีนะก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณภาพของสีเคลือบนะเขาจะ ได้ประมาณไหนนะนี่โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ